กรุงเบอร์ลินเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ในทวีปยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ มีหลายเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่นี่ แสดงให้เห็นถึงการพลิกผันของประวัติศาสตร์เยอรมันในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่สมัยจักรวรรดิเยอรมันไปจนถึงจักรวรรดิไรช์ที่สาม ก่อนจะกลายมาเป็นเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีในทุกวันนี้ ผลจากการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวทำให้ Berlin กลายเป็นเมืองหลวงของ ห้า ประเทศ ในเวลาไม่ถึง หนึ่งร้อย ปี เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ หนึ่ง เมืองหลวงของจักรวรรดิเยอรมัน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ก่อนหน้าที่จะมีการสถาปนาจักรวรรดิเยอรมันในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดินแดนในแถบนี้เคยแบ่งการปกครองออกเป็นรัฐต่างๆ โดย Berlin เป็นเมืองหลวงของปรัสเซีย รัฐที่แข็งแกร่งและทรงอิทธิพลที่สุดในขณะนั้น จากนั้นจึงมีการรวมชาติและดินแดนที่พูดภาษาเยอรมันเข้าเป็นจักรวรรดิเยอรมัน ภายใต้การปกครองของออตโต ฟอนบิสมาร์ก เป็นนายกรัฐมนตรีและจักรพรรดิวิลเฮมที่หนึ่ง โดยมี Berlin เป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กรุงเบอร์ลินต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจที่สำคัญหลายอย่าง ทั้งยังต้องผ่านความขัดแย้งครั้งใหญ่ระดับโลกอย่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วย การเปลี่ยนแปลงหลักหลังจากการรวมประเทศคือการเติบโตของจำนวนประชากร เนื่องจากในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า ภาคอุตสาหกรรมเติบโตเป็นอย่างมาก จึงเกิดความต้องการแรงงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลไปสู่การขยายตัวของเมืองผู้คนจำนวนมากย้ายมาอยู่ในเมืองหลวงเพื่อหางานทำ ด้วยเหตุนี้ประชากรในกรุงเบอร์ลินจึงเพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าใน สามสิบ ปี โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า กรุงเบอร์ลินนั้นมีประชากรมากถึง สอง ล้านคน ทำให้เมืองหลวงของจักรวรรดิเยอรมันกลายเป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่สามของยุโรป รองจากปารีสและลอนดอน การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมครั้งสำคัญของ Berlin และเยอรมนีเกิดขึ้นเมื่อจักรพรรดิวิลเฮมที่สองขึ้นสู่อำนาจในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด พระองค์สั่งกำจัดออตโต ฟอนบิสมาร์ก นายกรัฐมนตรีคนแรกทันที โดยเพราะมีแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างกัน องค์จักรพรรดิละทิ้งนโยบายทางการเมืองเชิงปฏิบัติของอดีตนายกรัฐมนตรีที่เรียกว่า Realpolitik ไปมุ่งเน้นนโยบายแบบ Weltpolitik ที่ต้องการมีบทบาททางการเมืองและสร้างอำนาจให้โลกประจักษ์ด้วยการขยายดินแดนพ้นทะเลของเยอรมนีพร้อมประกาศอำนาจเหนือประเทศอื่นๆในยุโรป ซึ่งแนวคิดทางการเมืองและความปรารถนาที่จะครอบครองนี้ถูกมองว่าเป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตามมา ขณะเดียวกันลัทธินิยมทหารก็ทวีความสำคัญมากขึ้น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เริ่มมีการเดินขบวนพาเหรดทหารบ่อยขึ้น การแต่งกายเลียนแบบทหารกลายเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยม แม้แต่เด็กเล็กๆก็ยังเล่นแต่งตัวเป็นทหาร สวมบทบาทเป็นนาวิกโยธิน ชาวเยอรมันในเมืองหลวงเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งด้วยจิตวิญญาณแห่งทหาร เยอรมนีเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ปะทุขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ส่งผลให้ภายหลังกรุงเบอร์ลินขาดแคลนอาหาร เนื่องจากอาหารที่ผลิตได้ส่วนใหญ่ถูกส่งไปยังแนวรบ ผนวกกับผลผลิตจากภาคเกษตรกรรมที่ลดลง สถานการณ์เลวร้ายจนถึงขีดสุดในช่วงฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก และผลกระทบจากสงครามยังปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่องในกรุงเบอร์ลินในอีกสิบปีต่อมา สอง เมืองหลวงแห่งสาธารณรัฐไวมาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หลังจากจักรพรรดิวิลเฮมที่สองสละราชสมบัติปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด พรรคสังคมประชาธิปไตยเยอรมนีหรือ เอส พี ดี กับพรรคคอมมิวนิสต์เยอรมนีหรือ เค พี ดี ที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่ ต่างก็พากันสถาปนาสาธารณรัฐขึ้นมา ฟิลิป ไชเดอร์มันแห่งพรรค เอส พี ดี ได้ประกาศการจัดตั้งสาธารณรัฐไวมาร์ขึ้นที่ระเบียงอาคารไรชทากในกรุงเบอร์ลิน อาคารสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งในปัจจุบันคืออาคารรัฐสภา โดยสาเหตุที่ไชเดอร์มันทำเช่นนี้ก็เพราะกังวลว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์จะพยายามยึดอำนาจ ซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่เขาหวาดกลัวนั้นก็ถูกต้อง เพราะพรรคคอมมิวนิสต์ เค พี ดี ที่นำโดยโรซาลุกเซมบวร์กกับคาร์ลลิปคเนกก็ได้ประกาศจัดตั้งสถาปนาสาธารณรัฐสังคมนิยมเสรีเยอรมนีในอีกสองชั่วโมงต่อมาบนถนนในกรุงเบอร์ลิน การประกาศสถาปนาสาธารณรัฐถึงสองครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันก่อให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเมืองจนกระทั่งเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า พรรค เอส พี ดี ก็สามารถควบคุมคอมมิวนิสต์ได้ในที่สุดกรุงเบอร์ลินจึงกลายเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐไวมาร์ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ สมัยสาธารณรัฐไวมาร์เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดที่เบอร์ลินต้องเผชิญรวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจหลังจากการลงนามสนธิสัญญาแวร์ซายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ซึ่งกำหนดให้เยอรมนีต้องเสียค่าปรับหรือค่าปฏิกรรมสงครามอย่างหนักอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นส่งผลให้มูลค่าเงินมาร์คของเยอรมันลดลงอย่างต่อเนื่องธนาคารเยอรมันต้องออกธนบัตรใหม่ทุกสัปดาห์โดยแต่ละครั้งจะมีมูลค่าที่สูงขึ้นกว่าเดิมสถานการณ์เลวร้ายลงจนถึงขีดสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม หลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาเข้าให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เยอรมนีและมีการนำเงินสกุลใหม่มาใช้ หลังจากแก้ปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงได้แล้วเมืองหลวงเบอร์ลินก็กลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาและเป็นบ้านเกิดของศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายคนเช่นนักเขียนบทละครแบร์ทอล เบรกส์ซึ่งมีชื่อเสียงจากการวิจารณ์สังคมและมุมมองของคอมมิวนิสต์รวมถึงฟริตซ์แลงผู้กำกับภาพยนตร์แถวหน้าของวงการ เบอร์ลินยังมีชื่อเสียงด้านสถานบันเทิงยามค่ำคืนและคาบาเร่ที่มีการเปิดกว้างเรื่องของความหลากหลายทางเพศและวัฒนธรรมการรักเพศเดียวกันซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในยุคนั้นแต่สิ่งเหล่านี้ก็มาพร้อมกับความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมเนื่องจากความยากจนบีบบังคับให้ผู้หญิงจำนวนมากต้องหันมาขายตัวเลี้ยงชีพจำนวนผู้ติดยาเสพติดเพิ่มสูงขึ้น สาม เมืองหลวงแห่งจักรวรรดิไรช์ที่สาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ทำลายล้างเยอรมนี Hitler และพรรคนาซีก็เข้ายึดอำนาจ ส่งผลให้เกิดผลกระทบตามมาในกรุง Berlin ทันที โดยในเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หก วันก่อนการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติ อาคารไรชส์แท็กที่ทำการรัฐสภาเยอรมนีในกรุง Berlin ก็ถูกวางเพลิง ซึ่งในเวลานั้นอดอล์ฟ Hitler ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว ได้ใช้การวางเพลิงนี้เป็นโอกาสในการจับกุมพวกคอมมิวนิสต์หรือ เค พี ดี ซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝั่งตรงข้าม ทำให้ Hitler ชนะการเลือกตั้งไปอย่างง่ายดาย และจัดตั้งจักรวรรดิไรช์ที่สาม หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าไรช์เยอรมันขึ้นมา จากนั้นมีการประกาศใช้กฎหมายต่อต้านยิวครั้งแรก โดยมีจุดมุ่งหมายในการแยกชาวยิวออกจากชีวิตสาธารณะและองค์กรต่างๆ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เริ่มมีการคว่ำบาตรธุรกิจของชาวยิว หลังจากนั้นไม่นานชาวยิวก็ถูกห้ามไม่ให้ทำงานบริการของรัฐ รวมถึงทนายความชาวยิวก็ห้ามทำงานด้านกฎหมาย หลายปีให้หลังกฎระเบียบต่อต้านกลุ่มชาวยิวก็เพิ่มมากขึ้น และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ก็มีการประกาศใช้กฎหมายนูเรมเบิร์กที่ห้ามชาวยิวและผู้ที่ไม่ใช่ยิวมีความสัมพันธ์หรือแต่งงานกัน ในขณะที่ธุรกิจของชาวยิวก็ลดจำนวนลงถึง สองในสาม ต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าคืนกระจกแตก Night of Broken Glass ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ที่ทางการร่วมมือกับประชาชนชาวเยอรมัน ร่วมกันทำลายบ้านเรือน ห้างร้านและโบสถ์ของชาวยิว สถานการณ์ของชาวยิวในเยอรมนีจึงยิ่งย่ำแย่ลงกว่าเดิม และถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเนรเทศชาวยิวในเยอรมันไปยังค่ายกักกัน โดยไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจากสายเลือดของพวกเขา Hitler กับโจเซฟ เกบเบิลส์ แกนนำคนสำคัญฝ่ายพลเรือนของพรรคนาซี พักการต่อต้านชาวยิวลงชั่วคราวในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ที่จัดขึ้นในกรุง Berlin ผู้นำแห่งจักรวรรดิไรช์ที่สาม ใช้เหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อวัตถุประสงค์ในการโฆษณาชวนเชื่อ เน้นย้ำถึงความสามารถด้านกีฬาและการต้อนรับขับสู้นานาชาติ แน่นอนว่าในท้ายที่สุดเยอรมนีก็ได้รับเหรียญรางวัลมากที่สุดและผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่จากประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน ต่างก็ชื่นชมการต้อนรับและการจัดงานครั้งนี้ของเจ้าภาพ กล่าวได้ว่าเป้าหมายในการโฆษณาชวนเชื่อของ Hitler ในโอลิมปิกครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จ และภาพลักษณ์ของเยอรมนีบางส่วนก็ฟื้นคืนชั่วคราวในสายตาของชาวโลก สี่ เมืองหลวงของเยอรมนีที่ถูกแบ่งแยกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเเก้า หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มหาอำนาจพันธมิตรทั้งสี่ได้แก่สหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักร ก็แบ่งกันปกครองเยอรมนี โดยพื้นที่ที่ถูกครอบครองโดยสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส กลายเป็นสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือเยอรมันตะวันตก ส่วนพื้นที่อีกส่วนสหภาพโซเวียตได้สถาปนาให้เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยเยอรมนี หรือเยอรมันตะวันออกไม่เพียงเท่านั้น กรุงเบอร์ลินยังถูกแบ่งเป็น Berlin ตะวันตกกับ Berlin ตะวันออกด้วยเช่นกัน ทำให้หลังจากถูกแบ่งแยก กรุงเบอร์ลินได้กลายเป็นเมืองหลวงของเยอรมันตะวันออก ส่วนเมืองหลวงของเยอรมนีตะวันตกก็คือกรุงบอน เดิมทีชาวเยอรมันที่ถูกเนรเทศบางส่วน ตัดสินใจย้ายไปอยู่ฝั่งตะวันออก ซึ่งเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่เพิ่งเกิดใหม่ แต่ผู้คนจำนวนมากที่เลือกดินแดนฝั่งนี้ ก็ถูกทำให้ตาสว่างอย่างรวดเร็ว เมื่อพบเจอกับสภาพการทำงานและความเป็นอยู่ที่ไม่เพียงแต่ย่ำแย่ลงกว่าเดิม แต่ยังถูกปราบปรามปิดกั้นการแสดงออกถึงความไม่พอใจของคนงานอย่างรุนแรง ผลที่ตามมาก็คือในเวลาประมาณ สิบห้า ปี ประชากรจากฝั่งตะวันออกจำนวนมากราวๆ สามถึงสามจุดห้า ล้านคน อพยพไปยังฝั่งตะวันตก เพื่อยับยั้งการอพยพข้ามฝั่ง สหภาพโซเวียตกับเยอรมันตะวันออกจึงสร้างกำแพงเบอร์ลินอันโด่งดังขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้การหลบหนีไปยังเยอรมันตะวันตกทำได้ยากและอันตรายอย่างยิ่ง ถึงขั้นที่การข้ามชายแดนกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ โดยมีตำรวจลับสตาซีหน่วยงานรักษาความมั่นคงของรัฐจับตามองอย่างเข้มงวด และมักจะคอยเปิดโปงแผนการข้ามชายแดนและลงโทษผู้กระทำผิดอย่างรุนแรง ส่งผลให้พลเมืองต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว ต่อมาในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อสหภาพโซเวียตเปิดประตูสู่ตะวันตก และจบลงด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ส่วนในประเทศเยอรมันก็เกิดการประท้วงรอบกำแพงเบอร์ลินที่เรียกว่าการเดินขบวนวันจันทร์ในเยอรมันตะวันออกช่วงฤดูใบไม้ร่วงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และเพื่อเป็นการเอาใจประชาชน รัฐบาลเยอรมันตะวันออกจึงตัดสินใจทำให้การเดินทางระหว่างชาวเยอรมันทั้งสองฝั่งง่ายขึ้น แต่ในระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กึนเทอร์ ชาบอฟสกี้ โฆษกของพรรคคอมมิวนิสต์ได้ให้ข้อมูลผิดพลาดว่านโยบายเข้าออกโดยเสรีนี้มีผลทันที ส่งผลให้ชาว Berlin ตะวันออกหลายพันคนพยายามข้ามกำแพงเบอร์ลินไปฝั่งตะวันตกโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ และทำให้หลังจากนั้นกำแพงเบอร์ลิน สัญลักษณ์แห่งอุปสรรคก็พังทลายลง ห้า เมืองหลวงของเยอรมนีที่รวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งจนถึงปัจจุบัน หลังจากการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน เยอรมนีตะวันออกกับเยอรมนีตะวันตกก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใต้ชื่อสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ส่งผลให้กรุงเบอร์ลินกลายเป็นเมืองหลวงของเยอรมนีที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามร่องรอยประวัติศาสตร์ของความแตกต่างระหว่างตะวันตกกับตะวันออกยังคงปรากฏให้เห็นอยู่มากมาย ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ เช่น อัมเพลมัน สัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนสัญญาณไฟจราจรสำหรับคนข้ามถนน ในเยอรมันตะวันออกอันเป็นเอกลักษณ์ที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ และกลายมาเป็นจุดสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวในเวลาต่อมา